ถ่ายรูปให้หน่อย เชิญเลยค่ะทั้งคณะเลย ค่ะ คนไหนที่ได้จับกับงูแล้วจะมีโชคมีลาภนะคะนี่คือความเชื่อของเรานะ พี่น้องอยากมีโชคมีลาภจับและอธิษฐานด้วยนะคะขอพรได้ ขอพรได้ค่ะขอโชคขอลาภได้นะคะ ตอนนี้มีภาพไปอวดคนที่บ้านละ ฝากติดตามผลงานการแสดงด้วยนะคะชมที่นี่ไม่จุใจไปเที่ยวได้นะบ้านโคกสง่าเนาะ เรามีบริเวณลานจอดรถกว้างมากพื้นที่ 24 ไร่กับ 3 งานนะคะมีอาคารโชว์บรรจุคนได้เป็นหมื่นๆคน นะคะแล้วก็มีอาคารอเนกประสงค์สามารถนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยจะไปกินข้าวไปนอนเวรก็ได้ มีร้านอาหารตามสั่งร้านค้าชุมชน ห้องน้ำห้องสุขาเพียบแล้วในสวนงูนะมีงูจงอางงูเหลือมงูหลามงูเห่างูปล้องทองหลายสายพันธุ์มากที่อยู่ในกรงพ่อเลี้ยงนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้น้องงูด้วย เราเปิดทำการแสดงโชว์ทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการเพราะว่าทุกวันหยุดนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ คนไหนที่มีกรุ๊ปทัวร์อยากจองคิวเข้าชมนะคะจองล่วงหน้าได้ นะคะ ช่วงนี้ยังให้เวลาพี่น้องขอพรจากพญางูอยู่นะ ขอพรได้กับพี่น้องขอโชคขอลาภได้ รับไฟผูกข้อมือนะคะ เราปลุกเสกมาแล้วนะคะสำหรับไฟผูกข้อมือเนาะ อยากขอพรอยากให้การสนับสนุนกิจกรรม นะคะอยากร่วมบริจาคกับเรียนเชิญกับพี่น้องนะคะขอเบิ่งการแสดงโชว์วันนี้ก็ได้ขายบัตร นะคะทุกรอบของการโชว์จะเป็นรายการการกุศล นะคะ ตามศรัทธาพี่น้องเนาะให้การสนับสนุนหมู่บ้านงูจงอางนะคะ วันนี้ได้รับความเมตตา นะคะ จากผู้ใหญ่ใจดี นำโดยท่านดร.พงศักดิ์นะคะตังวานิชจักรพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น รวมถึงท่านรองธาดาพรหมสาขาณสกลนคร นะคะท่านผู้อำนวยการกองท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากกองท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดขอนแก่นทุกท่าน นะคะที่ให้เกียรติการท่องเที่ยวของเรากราบขอบพระคุณมากๆเลย นะคะเราจะเปิดทำการแสดงอยู่ที่นี่ จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมคืนสุดท้ายของงานใหม่นะคะพี่น้องก็สามารถมาเป็นกำลังใจได้ตั้งแต่ 6 โมงเย็น วันนี้มาแต่วันหน่อยวันนี้โชว์ตั้งแต่ 5 โมง นะคะวันนี้โชว์รอบแรกอยู่ที่ 5 โมง ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วอะ เสียง5 ทุ่ม 5 ทุ่ม เราจะโชว์อีกไหม โชว์อีกสักหนึ่งรอบเนาะเพราะว่าพี่น้องมานั่งแล้วอะ เดี๋ยวขออนุญาตเราจะโชว์รอบนี้เป็นรอบสุดท้าย เพราะว่าคุณผู้ชมนั่งรอชมการแสดงแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆในการเยี่ยมชมเนาะ